ครับสวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการเด็ดหน่อไข่มังกร นะครับรวมถึงวิธีการชำหน่อ ไข่มังกรที่เราเด็ดไปนะครับว่า เราจะมีวิธีการเด็ดแล้วก็วิธีการชำหน่ออย่างไรนะครับเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ การเด็ดหน่อไข่มังกรนะครับก็คือเราจะต้อง จับตัว ที่เป็นต้นขั้วนะครับให้แน่นๆนะครับเมื่อจับแน่นๆแล้วนะครับเราก็บิดนะครับบิด หน่อไข่มังกรของเรานะครับแค่นี้เอง นะครับ และหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรามีผงอลูมิเนียมนะครับก็นำมาป้าย นะครับก็ได้นะครับป้ายตรงแผลที่ เราเด็ดนะครับก็จะทำให้ ขั้วนะครับที่เราเด็ดออกแห้งไวขึ้นและก็งอกไวขึ้นนะครับส่วนไข่ที่เราเด็ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็นำไป ทาน้ำยาเร่งรากนะครับแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้ง แล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อแผลแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไป ชำนะครับในดินที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ครับแล้วก็อันนี้คือไข่มังกรนะครับที่ผมได้ทำการเด็ด ประมาณสัก5วันนะครับ เมื่อเด็ดแล้วผมก็ทาน้ำยาเร่งรากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะนำมาปลูกในดินที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ วันนี้ ผมได้นำเอาแก้วนะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ จะมา ทำการ เจาะนะครับรูระบายน้ำนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะมาดูวิธีการเจาะแก้วกันนะครับ ที่เป็น แก้วเซรามิกหรือว่าเป็นถ้วยเซรามิกที่เราไม่ได้ใช้เราก็นำมาเจาะนะเพื่อที่จะทำเป็นกระถางปลูก ให้ก็ดูสวยงามดีนะครับ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับก็นำไข่มังกรของเรา นะครับลงที่ ดิน ที่เราได้เตรียมเอาไว้นะครับ ครับวางไว้เลยนะครับ วางไว้ ครับ ไม่ต้องลงลึกนะครับและหลังจากนั้นเราก็จะใช้ ปุ๋ยนะครับเราจะใส่ปุ๋ยออสโมโคสเข้าไปไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็ โรยหน้าดินนะครับ ที่เราปลูกเพื่อความสวยงามนะครับ ครับผมเมื่อ เราโรยหน้าดินเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการ ชำนะครับ หน่อไข่มังกรของเรานะครับ ครับและสำหรับในวันนี้นะครับก็ได้พาทุกท่านนะครับได้มา เด็ดหน่อไข่มังกร แล้วก็ ชำหน่อไข่มังกรนะครับ ถ้าหากว่า ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืม กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับ ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ